มาเด้อค่ะ หมูกระทะบ้านพี่แอนนะคะ แก้แฮงค่ะ อืม อีหยังนี่อีหยังนะ
เส้นจี๊ด
ไข่สันหลัง
อืมสลัง
อืมหมูสามชั้นพี่น้องสไลด์ แล้วก็ กุ้งหมึก เอาไว้ลวกใส่นี่ แล้วก็ผักนะคะ อือหือ น้ำจิ้ม สุกี้บ่น้ำจิ้มสุกี้แล้วก็
อืม
ซีฟู้ดแล้วพี่น้อง แซ่บ อร่อยมาก อุ๊ย อากาศแบบเป็นริม
อืม
เป็นริมริม
แล้วได้ยินว่าหิมะจะมาอาทิตย์หน้าหรือเปล่าไม่แหละ
ใกล้แล้ว มันจะเริ่มแบบมาแล้วก็หายไปเงี้ยแล้วก็จะมา
พรุ่งนี้โทนี่ไปไปเปลี่ยนยางรถแล้ว
คืนนี้เราก็เปลี่ยนเวลา
เปลี่ยนแล้วจ้าเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนเมื่อคืนจ้ะ
คืนนี้นะเอาก็ไปแล้วเหรอ เพื่อหามึง เขาเปลี่ยนเวลาแล้วพี่น้อง
มันจะขึ้นว่าเจ้าของนอนน้อยเด้อบวกอีกหนึ่งชั่วโมง
อืม คอยคือว่า เอ้าเข้ามาคอยดูว่านี่ก็เอ้าเก้าโมงแล้วเหรอพี่เอ็นไวแต่วะคิดในใจแบบอีหยัง หรือเขานอนโดนวะ
ก็คือเขามาหลุดคือ เมาไหมเขาเหลืองานเมา
ค่ะ เมา โอเคพี่น้อง เดี๋ยว เป็นชนนิดนึง แซ่บๆจ้า แก้แห้งนะคะ อืม กุ้ง กุ้งกุ้ง อืม อืมกุ้งอร่อย
มันสดดีนะ
อืม สดดังกรึบกรึบเลยบ่เหนียวน้ำเนาะ
อืม
ไม่เหนียว
แช่โซดาทั้งคืนเนาะ
โอ้โห ว่าจะมากินมาขึ้นก็บ่ได้กินบ่ พับดึก อือหืออร่อยมาก ว่าจะไปรับลูกก็ ไม่ยากไปนั่นละใช่ปะ เพราะแกรู้อยู่แล้วแหละแกคงจะรู้ว่าแบบ ไปงานวันเกิดเนาะแกคงจะรู้ว่าแบบกลับดึกอ่ะ
ไม่ใช่ญาติติดร้าน
อืมแต่เด็กว่า ฉันยังไม่แน่ใจว่าจะให้นอนเลยไหมคุณบอกว่าสีนะแต่แรกๆนะแต่ผัวว่าเอาไปรูดเอาไปหมดเลยเอาของไปนั่นแหละเดี๋ยวนอนคือเก่า
อืม <laughs>
อือหือ เนื้อค่ะ สามตั้ง
หมูเด้งค่ะหมูเด้ง
อืม
โทษนะคะ
อืมไม่เป็นไร อืม
ตะนู
อ่า อือหือ แซ่บมาก ได้ไหม ตักไปเลยพี่แอนมันสุกแล้ว
พี่บริพาไปไปตุกูจักเถื่อ
ไกลจากนี่บอก
ถ้าถ้าออกจากบ้านพี่แล้วไปบ้านพี่น้ำอ่ะมันจะผ่านเลย
อืม ก็บอกไกลหรอก
มันชื่อไอ้หมก
มันเป็นร้านขายเหรอ อืม
แล้วเป็นร้านขายของที่ถูกถูกมาก
ลดราคาอย่างนี้บอก ราคาแบบเป็นเนื้อสดบอกด้วยไง
เป็นเนื้อสด
อืม
เป็นของใช้ไม่หมดทุกอย่าง
อืม เดี๋ยวหมดหลังว่ะ
มันมีหอดบักพริกมีหอดบักฮุง
อืม
อยู่ในนั้นอ่ะ
แล้วอะ ไว้มีโอกาสจะพามไป อืม
ช่วงได้ไหมรุ่นนี้กินกาแฟนานละ
เอาเหรอเมื่อเช้าไม่ได้กินบอก
วายุเจ้าของปวดหัวปวดหัว
พี่แอนติดกาแฟเนี่ย
อืมติดกาแฟ เข้าไปโรงเรียนแล้วเข้าครัวพี่เป็นครูจะมาสอนทำกาแฟใช่ไหมพี่เป็นคนเฮ็ดกาแฟปกติพี่บอกครูว่าฉันกินกาแฟแค่วันละครั้ง
อืม เออ
เดี๋ยวนี้ครูว่า สุวรรณา แล้วเธอนอนหลับไหม
อืม
ฉันกลายเป็นติดกาแฟแล้วถ้าฉันไม่ได้กินฉันจะหาว
แมน กินแต่เช้าแมันวะ
อืม
เช้ามาชงเลย อือหือ มาแล้วพี่น้อง แซ่บ
นี่นี่อ่ะให้พี่น้องเบิ่งแซลมอน ดูอะแช่ฟิตมันจะละลายไม่อยาก
ๆเบิ่ง พี่แอนเราได้ปลาแซลมอนมาพี่น้องเราสิแบ่งให้กลับบ้านอึเยอะเกิน
เอาไว้ทำให้ลูกชายกิน
อืม เอาไว้ให้ไหนเอมินต้มกับข้าว ต้มกับข้าวเห็นไหมเอาข้าวไปต้มใช่ไหมต้มให้มันเหมือนข้าวโจ๊กอ่ะแล้วก็
อืม ผักผสมอันนี้
เอาแซลมอนเป็นชิ้นอย่างนี้ลงไปปุ๊บเวลามันสุกถ้าบดเจ้าก็เห็นดู
อืม
บดเอาช้อนบี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเอาเครื่องนี้เอาช้อนแบบอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ใส่แครอทหั่นเล็กๆๆๆแล้วก็โรย
อืม
แซ่บ นั่นแหละพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่เพียงน้องตอนนี้เจี๊ยบก็ได้ออกมาจากบ้านพี่แอนนะจ๊ะแฟนก็มารับตอนประมาณสองทุ่ม สิไปบ้านพี่บุ๋มต่อพี่น้องไปเอากาแฟนะจ๊ะ เราสั่งกาแฟลำไยมากิน ที่ว่าลำไยเป็นพรีเซนเตอร์นะ เจี๊ยบก็เลยสั่งกับเราห่อหนึ่ง ห่อหนึ่งก็มีประมาณสามสิบซองนะจ๊ะ ยี่สิบยูโร เจี๊ยบก็สิแบบ ลองเอามาดื่มเบิ่งพี่น้อง แต่เจี๊ยบก็สิบ่ได้ดื่มซุมื้อหรอกจ้ะ มื้อใดว่างก็สิดื่มแต่ พี่สาวเจี๊ยบเราก็กินคือกัน แล้วว่ามันกินแล้วมันดีแบบ คุมหิวได้เนาะพี่น้อง แบบจากเฮาหิวหิวสิเฮาก็กินได้น้อยลง แล้วก็ กินบ่จุกจิกเนาะจ้ะแต่ว่าเจี๊ยบเฮ็ด ไอ เอฟ ก็ บ่ค่อยกินจุกจิกเนาะจ้ะ จะกินเป็นเวลาเพราะว่ามื้อแรกของมื้อเจี๊ยบสิกินประมาณเที่ยงพี่น้องเที่ยงแล้วก็ แล้วก็กินอีกเทื่อหนึ่งก่อนสองทุ่มประมาณนี้ ช่วงนี้รถก็หลายวันนี้วันนี้รถหลายมาก บ้านพี่แอนกับบ้านพี่บุ๋มบ่ได้อยู่ไกลกันนะจ๊ะประมาณห้านาทีสิบนาทีขี่รถก็ฮอดแล้ว เอมินก็นอนข้างหลังหลับเนาะจ้ะพี่แอนเราสิโยกร้านร้านก็หลับ เฮ้ย ทางไปบ้านพี่บุ๋ม ฝนริน Have raining before? No, before you see. ฝนรินเมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตกแต่ว่าตกบ่แห้งจ้ะแต่สิสิมีลม แล้วก็เย็นๆมาเนี่ยหนาว My friend say change time already. โอ้เขาเปลี่ยนเวลาเนาะจ้ะเปลี่ยนแบบช้ากว่าหนึ่งชั่วโมงช้าลงแล้ว Not far we home her and and very near. นี่ไงพี่น้อง กาแฟที่เจี๊ยบมาเอาบ้านพี่บุ๋มเนาะจ้ะกาแฟของแจ่มใสเนาะที่ว่าลำไยเป็นพรีเซนเตอร์ยี่สิบยูโรจ้ะซองใหญ่พี่น้องซองใหญ่ได้ได้สามสิบซองแป๊บเดียวพี่น้องเห็นบ่บ้านเราสองคนอยู่บ่ห่างจากกันเนาะจ้ะมีเจี๊ยบแหละอยู่ไกลจากเราแน่พาเจี๊ยบต้องถอยหลังไปอีกว่าแต่ก่อนบ้านพี่แอนบ้านเก่านั้นเราอยู่อยู่ไกลยุมโบเนาะจ้ะหมายถึงว่าอยู่ไกลห้างอันใหญ่ๆนั่นห้างเซ็นเตอร์ แบบมันก็บ่ไกลจากเจี๊ยบเนาะแต่เจี๊ยบจะขี่มาหาพี่แอนก็แป๊บเดียว แต่วันนี้เราเราขยับมาข้างหน้าอีกไกลสนามบินขึ้นมาอีก ก็สิไกลจากเจี๊ยบมาอีก แต่ถ้ามาหาพี่บุ๋มก็คือนั่งรถไฟแล้วก็นั่งรถบัสก็ได้ แต่ถ้ามาหาพี่แอนก็คือต้องนั่งรถบัสเนาะจ้ะแล้วก็หนึ่งแฟนมาส่งก็ได้ คือมันมีหลายตัวเลือกเนาะจ้ะที่สิมาหาหมู่แต่ส่วนมากแฟนน่ะมาส่งพาเจ้าเอาเอมินมานำเอามาเล่นบ้านเพิ่นเนาะจ้ะ ตอนนี้เจี๊ยบกับแฟนก็ได้แวะห้างแล้วจ้ะ บ่แม่นห้างแถวบ้านนะพี่น้อง ห้างแถวๆพวกพี่บุ๋มมาแหละ ห้างจากบ้านเรามา สิมาซื้อเอ่อ ซื้อของแฟนเพิ่นสิซื้อกับข้าวเพิ่นนะจ๊ะ ไว้เฮ็ดสำหรับอาทิตย์หน้านำแล้วก็ซื้อให้ลูกนำ อันนี้เอมิน จีจี จีจีเอมิน เมื่อวานนอนบ้านย่า ไก่ฮาโลวีนเลยพี่น้อง โซนฮาโลวีน What number? จ้าเอ๋
Thirty-one.
วิจีจี เพิ่งตื่นนอนพี่น้องตรงนี้ วิจีจีจี ใส่ถุงเท้า แม่ยากินแล้วนี่ แม่ยาซื้อให้เลย โอเคพี่น้องเดี๋ยวจะไปหาซื้อกับข้าว แฟนก่อนนะจ้าแล้วพ้อกันนะจ้าบ๊ายบาย